นี่เจ้า เป็นเจ้านี่เองข้าคิดว่าที่ฉันพวกเขาคงจะทนไม่ไหวที่จะไม่ฆ่าข้าแล้วเสียอีก เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับพวกเขายิ่งที่ไม่มีโอกาสนั้นอีกต่อไปแล้ว นายน้อยขอรับบ่าวผู้นี้สมควรตาย ฮะ บ่าวผู้นี้โง่มากเสียจริง ก่อนหน้านี้ข้าไม่ไว้ใจในตัวนายน้อย นายน้อยโปรดลงโทษข้าด้วย ฮ่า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 ช่างเถอะนะ แต่สุดท้ายเจ้าก็กลับมาเชื่อใจข้าไม่ใช่หรือไง อย่างไรเสียเจ้ารีบมาช่วยข้าก่อนจะได้หรือเปล่า ข้ามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์เจ้า ท่านพูดอะไรนะ ไม่ใช่ว่าตั้งแต่แรกท่านขอให้ข้าช่วยท่านอยู่แล้วหรือ เจ้านี่มันคงจะคิดอะไรเพี้ยนๆอีกแน่ พอพูดถึงเรื่องนั้นแล้วเจ้าสารเลวเหล่านี้กล้ามากที่มาขางท่านโทษของพวกมันสมควรที่จะถูกประหารยิ่งนัก เอาละนายน้อยถอยหลังไปก่อน นายน้อยขอรับการที่เราอยู่สถานที่แห่งนี้นานไปมันคงจะไม่ดี งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ฮะ ออกจากที่นี่สินะ เหล่าเจ้าเอ๋ยเนื่องจากว่าเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว หากว่าเราจะเดินออกไปแบบธรรมดาคงจะไม่ดีนัก ฮะ ให้ตายสิ เราต้องรีบไปรายงานองค์ราชาโดยด่วน หืม ฮะ ช้าก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นไหนเจ้าลองบอกมาสิ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าลั่วหงมันออกมา มีอะไรเกิดขึ้นรีบบอกมา นะนายท่านขอรับ แอะตาย นี่มันชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้วเจ้าหลัวหง แก คอยดูเถอะข้าจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆแน่ เหล่าเจ้าว่าก็ว่าเหอะเจ้าน่ะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วทำไมครั้งนี้เจ้าจึงได้ฉลาดจังล่ะ เจ้าเข้าใจสิ่งที่ข้าต้องการให้เจ้านั้นมาช่วยเหลือข้าด้วย อย่างที่นายท่านกล่าวมาแหละครับ ด้วยปัญญาของข้าข้าคงไม่อาจที่จะเข้าใจเจตนาของท่าน หากไม่ใช่เพราะมีคำใบ้นั้นในการช่วยเหลือข้า เฮ้อ งั้นเหรอ เราไปทำอะไรแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หลังจากที่ท่านทำให้ข้าตกหน้าผาลงไป อะไรกัน นี่นายน้อยเขาต้องการที่จะละทิ้งความยุติธรรมและเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งอธรรมงั้นเหรอ นั่นมันดาบของนายน้อย เขาต้องการที่จะทำอะไรกัน ไม่ใช่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าข้าน่ะมีกายาที่แข็งแกร่ง หรือว่ามันจะเป็น เจ้ายังคงจำสิ่งที่เราพูดในตอนที่เรากำลังขึ้นมาบนหุบเขาได้หรือไม่ เขา ต้องขอขอบคุณนายน้อยแหละนะแม้ว่าข้านั้นจะอยู่ในอาณาจักรของกระดูกเหล็กแต่สุดท้ายก็ต้องทุบไม่ต่างอะไรไปจากเศษเนื้ออย่างแน่นอน เหล่าเจ้านายน้อยของเจ้าผู้นี้ในตอนนี้จะกลายเป็นคนชั่วช้าสามัญกลายเป็นโจรขี่ม้าเจ้าน่ะไม่มีอะไรจะพูดเลยงั้นเหรออย่าได้กังวลไปเลยนายน้อยไม่ว่าท่านนั้นจะทำสิ่งใดเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านย่อมรู้อยู่เสมอว่าท่านน่ะทำเพื่อความยุติธรรมทั้งนั้น ทำเพื่อความยุติธรรมงั้นสินะใช่อยู่แล้วล่ะนายน้อยของเราน่ะเป็นผู้ที่ชอบธรรมอยู่เสมอแหละ รอก่อนนะนายน้อยมอบดาบให้แก่เรานายน้อยละทิ้งอาวุธเพื่อที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มศัตรูนี่นายน้อยเขาต้องการที่จะทำให้ศัตรูเชื่อใจงั้นสินะนายน้อยผลักเราลงหน้าผาจากนั้นก็ละทิ้งอาวุธของตนลงหน้าผามาพร้อมกับเราเพื่อเพียงแต่จะช่วยเหลือชีวิตเราเท่านั้นแต่ต้องการที่จะทำให้ความระมัดระวังของตี้ชานั้นลดลงการที่เราแยกทางกันนายน้อยจะโจมตีจากข้างในและเราจะโจมตีจากข้างนอกเพื่อที่จะโจมตีให้จบในครั้งเดียวแผนการของนายน้อยนี่ช่างฉลาดล้ำเลิศเสียจริง นายน้อยข้านี่ก็จริงๆเลยทำให้ข้าร้องไห้อีกแล้ว เช่นนั้นแหละ การที่นายน้อยของเราละทิ้งความยุติธรรมและเดินเข้าสู่เส้นทางอธรรมเพื่อที่จะทำลายจากข้างในในโอกาสนี้อย่างไรเสียทำไมเขาจึงไม่บอกข้าโดยตรงๆล่ะทำไมต้องทำการแยกกันเช่นนี้ด้วยนายน้อยร่วมรู้ตัวอยู่แล้วด้วยกำลังของนายน้อยคนเดียวมิอาจที่จะทำภารกิจให้สำเร็จได้หรอกอีกทั้งการที่นายน้อยละทิ้งซึ่งดาบแล้วเขาจะใช้เคล็ดวิชาดาบฉียังไงล่ะ หากมองดูจากรูปการดูท่าว่าเราจะต้องเข้าไปช่วยนายน้อยด้วยตัวเองก่อนสินะเนี่ย งั้นเราก็รอจนกว่าจะค่ำมืดก็แล้วกันหากว่าถึงเวลานั้นนายน้อยก็คงจะทำหน้าที่ตัวเองเสร็จแล้วเหมือนกันแหละและมันเป็นไปอย่างที่ข้าคาดเอาไว้เลยในยามที่ข้าแอบลักลอบเข้ามาเมื่อครู่ เว้นแต่ว่าข้าจะพบเจอกับเหล่าผู้เฝ้าเวรยามแค่ไม่กี่คนแหละนะหลังจากที่ข้าเดินผ่านห้องโถงแล้วก็พวกเขาทุกคนต่างก็พากันเมามายและสลบกันไปหมดแล้วนี่มันคงจะเป็นฝีมือของนายน้อยใช่ไหมขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่านี่เราควรจะตอบยังไงไปแล้วเนี่ย แล้วเจ้าเอ๋ยเจ้านี่ช่างฉลาดมากซะจริงปรากฏว่าพวกมันเหล่านั้นปาร์ตี้กันจนถึงค่ำคืนพวกมันเลยเมาและสลบไปเลยงั้นสินะเนี่ย สิ่งนี้ช่างประหยัดเวลาให้แก่เรามากเสียจริงเอาล่ะไปดูพวกมันหน่อยก็แล้วกัน ดูนี่นายน้อย เจ้าพวกโง่เหล่านี้ต่างพากันนอนไม่ต่างอะไรไปจากหมูที่ตาย เฮ้ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาพากันหลับทั้งหมดไม่ใช่งั้นเหรอ แล้วไงพวกเขาจึงพากันตายหมดกันล่ะ นี่ข้าก็ไม่รู้เช่นกันว่ามันเกิดอันใดขึ้น ร่างกายยังอุ่นอยู่ แปลว่าเพิ่งตายมาไม่นาน แต่ว่าหัวใจของพวกเขาถูกคว้าออกไปแล้ว แถมบางคนราวกับว่าเลือดของพวกเขาถูกดูดออกไปหมดเลย ตอนนี้ร่างนี้ไม่ต่างอะไรไปจากมัมมี่เลย ใครกันที่ทำแบบนี้ มีเสียงคนมาจากทางนั้น ลั่วหง ข้าคิดเอาไว้อยู่แล้วเป็นฝีมือของเจ้าจริงๆด้วย นอกเหนือจากพวกเราเหล่าพี่น้องที่ออกไปข้างนอกแล้ว ทุกคนที่เหลืออยู่ที่นี่หมดแล้วครับ น้อย นายน้อยขอรับ เขาคงจะไม่เข้าใจอะไรผิดสำหรับพวกเราใช่ไหม หลัวหงเจ้าช่างเหิมเกริมเสียจริงที่กล้าทำอะไรเช่นนี้ ชีพละ ช้าช้าก่อนเจ้ากำลังเข้าใจผิด พวกเราเองก็เพิ่งมาถึงที่นี่พร้อมเจ้านั่นแหละ เฮ้ เจ้าสารเลว เจ้ายังจะมาแก้ตัวอีกงั้นหรอ ไม่ใช่ว่าทหารคนคุ้มกันของเจ้าควรจะตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง แล้วไงมันจึงมาอยู่ที่นี่ หากว่าเจ้าคิดจะฆ่าข้า ข้าคนเดียวก็ไม่ว่า แต่เจ้ามาสังหารพี่น้องของข้าตั้งมากมาย วันนี้ข้าคนนี้ จะสังหารและทำให้เจ้านั้นกลายเป็นเศษเนื้อพันๆชิ้น นายน้อยท่านถอยไปก่อน ยอดไปเลย นี่นะเหรอคือการต่อสู้ของผู้ที่อยู่ขั้นที่8เหล่าเจ้า เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ไม่ครับ อีกแค่นิดหน่อยอ่ะนะ ขอขอบพระคุณสำหรับความเป็นห่วงครับ หากว่าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ที่นี่ข้าขอฝากเจ้าแล้วนะ ส่วนข้าจะไปจัดการทางอื่นก่อน นายท่านครับ เรื่องของเจ้าลั่วหงผู้นั้นปล่อยให้ข้ารวมถึงน้องสามจัดการเองเถอะขอรับ ส่วนเขาผู้นี้เชิญท่านจัดการไปคนเดียวอย่าได้กังวลอะไรเลย ไม่ เจ้านี่และข้าความแข็งแกร่งมันก็พอๆกัน หากสู้กันคงจะนานแน่ ส่วนเจ้าหลัวหงผู้นั้นข้ามีลางสังหรณ์ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้อยู่ เพราะงั้นแหละข้าจะไปจัดการกับมันเอง ท่านว่าไงนะครับ ส่วนเจ้ายามนี่ข้าขอฝากให้พวกเจ้าทั้งสองจัดการด้วย เจ้าหลัวหงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ว่าไงนะ พระให้พี่สอง เฮ้ยช่างเหอะช่วยไม่ได้ละ และเจ้ามัวยินบื้ออะไรอยู่ ช่างน่าสงสัยเสียจริง ผู้คนทั้งหมดเพียงแค่เวลาไม่นานพวกเขาที่อยู่ในห้องโถงต่างข้าถูกสังหารจนสิ้น อย่างไรก็ตามตี้ชานและคนอื่นคงจะไม่ทำเรื่องอะไรแบบนั้นแน่ ทำไมคนในห้องโถงถึงพากันตายจนหมดเลยล่ะ สาเหตุมันช่างน่าสงสัยเสียจริง และเหล่าเจ้าก็คงจะไม่โกหกอะไรเราด้วย ยังมีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกหรืองั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นฝีมือของทางวัดต้าหลี่ แต่ไม่ว่าจะมีเรื่องอันใดเกิดขึ้น ดีจริงๆที่เหล่าเจ้ามาที่นี่แล้ว เนื่องจากว่าเจ้าบ้านั้นแข็งแกร่งก็ปล่อยให้มันต่อสู้ภายหน้าไป ส่วนเราก็คอยลอบโจมตีเอาทีเผลอ เดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเขาจึงไม่ทำการเคลื่อนไหวอะไรเลย อีกทั้งตี้ชานไปไหนแล้ว ตี้ชานแกนี่ช่างร้ายยังอายเสียจริง คนที่อยู่ขั้นที่8อยู่ตรงนู้นยายเจ้าจึงไม่ไปต่อสู้ แล้วยายเจ้าจึงมารังแกข้าผู้ที่อยู่ขั้นที่9ล่ะ เจ้าไปเอาความคิดเช่นนั้นมาจากไหนที่ว่าข้าต้องการที่จะสู้กับผู้คุ้มกันของเจ้าน่ะ อันดับแรกข้าจะจัดการกับเจ้าหลังจากนั้นค่อยไปสังหารลูกน้องเจ้าช้าๆ ไม่ว่ายังไงพวกเจ้าทั้งสองก็จะต้องตายอยู่ดีนายน้อย หากเจ้าคิดจะไปก็ไป ข้าถามจริง เจ้าเห็นคนแก่คนนี้เป็นเพียงแค่ธาตุอากาศงั้นเหรอ เจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ที่อยู่ขั้นที่9คิดหรือว่าจะมีน้ำยามาหยุดข้าได้ นี่มันแก๊สพิษ สิฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่าตำแหน่งรองผู้นำเช่นพวกเราจะได้มาง่ายๆหรือไงกันฮะ แล้วลูกดอกพิษของข้ามีรสชาติเป็นเช่นไรไหนบอกหน่อยสิช่างเป็นพวกที่น่าสะอิดสะเอียนเสียจริง เลือกวิธีการเช่นนี้เพื่อจัดการกับข้า พิษนี่มันรุนแรงมาก เหล่าเจ้า ใช้ทั้งอาวุธรวมถึงพิษ พวกเจ้าที่มันเสียสวะเสียจริง ไอ้สาเหลวแกเองก็ฆ่าพวกพ้องของข้าไปตั้งมากมาย ยังจะมาพูดอะไรเช่นนั้นอีกเหรอ เวลานี้ลูกน้องเจ้าไม่สามารถมาช่วยเจ้าได้แล้ว เพราะงั้นแหละจงยอมจำนนต่อข้าซะ และข้าขอสัญญาว่าข้าจะไม่ทรมานเจ้า ไอ้เวรนี่ ช่างหงุดง่ายเสียจริงนะ คาดเอาไว้อยู่แล้วไอ้พวกที่พัฒนาร่างกายแต่ไม่มักจะพัฒนาทางสติปัญญา ไง เจ้าช้ามากเลยนะรู้ไหม หากว่าจะได้นับทางแง่ทางความแข็งแกร่งแล้ว เจ้าผู้ชายคนนี้สามารถที่จะเอาชนะเราได้อย่างง่ายดายเลย ในตอนนี้สิ่งเดียวที่เราได้เปรียบสำหรับเขาก็คือความเร็วของเรา ถ้าอย่างนั้นเราเองก็จำเป็นต้องมองหาโอกาสในการทำลายการป้องกันของเขา แกเป็นหนูหรือไงกันฮะ เอาแต่กระโดดไปกระโดดมารอบๆทำไมไม่มาเผชิญหน้ากันตรงๆ จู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 เจ้าเป็นใครกันอย่าข้าต้องทำตามคำสั่งเจ้า ต้องโง่หรือไงกันที่เจ้านั้นใช้คำพูดแบบนี้กับข้านะฮะ ว่าไงนะ เดิมทีข้าคิดว่าเจ้าน่ะเคลื่อนไหวช้าเป็นอย่างเดียว แต่ใครมันจะไปคาดแล้วว่า ตรงนี้ของเจ้าเองก็จะช้าและอึดอัดด้วย ดูท่าแล้วเจ้าอยากจะตายมากงั้นสินะ เยี่ยม เริ่มเป็นไปตามแผนแล้ว นี่ตี้ชันขอถามหน่อยสิ เจ้าน่ะรู้หรือเปล่าว่าทำไมข้าจึงสังหารพวกพ้องของเจ้าทั้งหมดกัน กะ แกยอมรับแล้วงั้นสินะ เดิมทีข้าน่ะก็ต้องการที่จะเข้าร่วมกับเจ้า แต่ข้าก็จะต้องแสดงให้เจ้านั้นได้เห็น ว่ายุทธภพแห่งความชั่วร้ายที่แท้จริงมันเป็นเช่นไร ทั้งที่ยามแรกข้าน่ะต้องการที่จะเป็นสหายกับเจ้า แต่กลับเจ้าน่ะเป็นคนที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง หากไม่ใช่ภายใต้การสั่งการของเจ้ามีหรือคนเหล่านั้นจะพากันตายจนสิ้น เฮ้ยาข้าเองก็อยากจะรู้นักว่าเจ้าจะหนีไปได้อีกนานแค่ไหน ฮะ ดาบข้ามันติด ตาข้าบ้างละ น้อย ช่างน่าเสียดายจริงๆลั่วหง แม้ว่าทักษะดาบของเจ้าจะแม่นยำและว่องไว แต่มันกลับไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลย อะไรกันแม้แต่เคล็ดวิชาดาบชี่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้งั้นเหรอ ไม่ ทั้งที่โอกาสของเรามาเยือนแล้ว เราจะปล่อยให้โอกาสของเราพลาดไปไม่ได้เป็นอันขาด เจ้านี่เหมือนในตอนนั้นเลย ดีละ ได้ไง หลัวหง แก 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 อย่าเข้ามานะ เผาๆหน่อยเจ้าสามข้าขอถามหน่อยนี่เจ้าวางแผนที่จะทำลายห้องโถงของเราเลยหรือไง ในเวลาแบบนี้ยังมาสนใจเรื่องอะไรแบบนั้นอีกงั้นเหรอ แม้ว่าเจ้าเด็กนั่นมันจะโดนพิษแต่คิดหรือมันจะไม่สามารถตอบโต้เราได้ เจ้านี่มันคือผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ขั้นที่8หากว่าเราไม่มีปัจจัยภายนอก เราทั้งคู่ต่างหากล่ะที่จะต้องตาย เอาล่ะ ในเมื่อห้องโถงมันก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว งั้นตาแก่ผู้นี้เองก็ขอเอาด้วยคนเลยก็แล้วกัน งั้นฉันก็เอากับแกด้วยเลยแล้วกัน เคล็ดวิชาขุยหลิวหยวน เสียงขลุ่ยแบบนี้ อย่าบอกนะว่าเจ้าบ้านั่นมันเรียกอีกามาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ฮ่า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 หลัวหงเคล็ดวิชาของเจ้าสอง เจ้าคงจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเรียกอีกามาแล้วเกิดอะไรขึ้น ครั้งแรกที่เจ้าสามารถหนีได้เพราะเคล็ดวิชาของหงจื้อครั้งนี้ข้าล่ะ อยากรู้จริงว่าเจ้าจะทำเช่นไร แม้ว่าสิ่งที่ไอ้นี่มันพูดออกมามันเหมือนจะเยื่อยุแต่สิ่งที่มันพูดมาก็เป็นความจริง เหล่าเจ้านั้นโดนพิษและหลังจากที่เรากระโดดออกมาก็ได้ยินเสียงระเบิดแถมตอนนี้ก็ยังมีฝูงอีกา เหล่าเจ้าข้าหวังว่าเจ้ายังจะทนได้นะ พวกแกทั้งสองนี่บ้าไปแล้วอ้ายพี่ดอง พี่รองเอาจริงเหรอเนี่ย แบบนี้อาคารเราได้หายไปจนหมดแน่ เร็วเข้าไปโจมตีมัน จงฉีกกระชากเนื้อหนังของมันให้เหลือแต่โครงกระดูกซะ นี่ เจ้าบ้านี่ มันทำได้ไง มันเกิดอะไรขึ้น ตัวของเราทำไมจึงสั่นอย่างนี้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเรากำลังหวาดกลัวสุนัขที่อยู่ตรงหน้าเรา มันเจ็บเหลือเกิน เคล็ดวิชาดาบฉีนี่มันคืออะไรกัน มันเพราะเหตุใดกัน หลังจากที่เราใช้งานทุกครั้งแล้ว เส้นลมปราณของเราเรากลับว่ามันถูกเฉือนเป็นชิ้นๆ แม้ว่าตรงกันข้ามเราสามารถที่จะตัดผ่าเคล็ดวิชาของคู่ต่อสู้ได้ แต่ว่านะผลของมัน มันช่างเจ็บเหลือเกิน สารเลวทั้งๆที่เราฝึกซ้อมทุกวัน แต่สิ่งที่ได้รับมานี่มันคืออะไร เจ้าทำอะไรนะ ข้า ใช่แล้วนี่เราทำอะไรไปเนี่ย ไม่มีทางนะ เป็นไปได้หรือไม่ที่ข้า ตรวจพบว่าศัตรูตรงหน้าของท่านกำลังหวาดกลัว เปิดใช้ความมืดกลืนกินความมืด โห ไอ้สมุดนี่สุดยอดเสียจริง เปิดใช้งานความมืดกลืนกินความมืดเหรอ อะไรนะ เมื่อกี้มันบอกว่าความมืดกลืนกินความมืดอย่างนั้นเหรอ งั้นแล้วก็ ความมืดกลืนกินความมืดอย่างนั้นเหรอ แปลว่าการที่จะกลืนกินความมืดมันย่อมดูดซับแสงสว่าง งั้นศัตรูที่อยู่ตรงหน้าของเราแม้ว่าจะเป็นวายร้าย แต่เราก็เป็นวายร้ายยิ่งกว่าความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ตรงหน้ามันยากที่จะพันธนา <laughs> ไม่คาดคิดเลยแฮะว่าไอ้นี่มันจะกลัวเรา จงฆ่าตัวร้ายที่หวาดกลัวในตัวท่านซะ พฤติกรรมนี้จะไม่ถือได้ว่าเป็นการตัดชีวิตผู้อื่น ท่านนั้นจะได้รับค่าบาปแน่ ยิ่งศัตรูของท่านหวาดกลัวท่านมากเท่าไหร่หากว่าท่านสังหารแล้วท่านจะได้รับค่าบาปมากเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่ายอดไปเลย ไอ้บ้านี่มันไม่เพียงแค่ต้องการที่จะขู่เรา แต่มันต้องการที่จะจัดการเราจริงๆด้วย ทั้งๆที่เราคือผู้ฝึกฝนเคล็ดวิชาต่อสู้ขั้นที่8เชียวนะ แล้วทำไมข้าจึงต้องกลัวด้วยล่ะ ข้าล่ะไม่เข้าใจเลย หากว่าไม่เข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดมากหรอกด้วยสมองหมูของเจ้าคงไม่มีทางที่จะเข้าใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีผู้ใดหรอกที่จะสามารถมองเห็นความมืดด้วยตาเปล่า เพราะงั้นแหละมันคงจะไม่แปลกนักหากว่าเจ้าจะกลัวข้า